นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอ กระบองเพชรในดินที่แห้งแล้ง ณ สวนหลังบ้านอันร่มรื่น เจ้าของบ้านใจดีได้ปลูกดอกไม้หลายชนิดไว้ในกระถาง มีทั้งดอกกุหลาบสีแดงสด ดอกลิลลี่สีขาวบริสุทธิ์ ดอกเดซี่สีเหลืองนวล และลาเวนเดอร์กลิ่นหอมอบอวล ทุกต้นต่างแข่งกันอวดดอกสวย กลิ่นหอม และพูดคุยกันอย่างมีความสุขในแสงแดดอ่อนๆ วันหนึ่ง เจ้าของบ้านนำกระถางกระบองเพชรต้นเล็กๆ มาใส่ในกระถางใบหนึ่ง มันดูแปลก มันดูแปลกแยก ดอกก็ไม่มี ใบก็ไม่มี และกลับเต็มไปด้วยหนามแหลม ดอกไม้สวยงาม ต่างหัวเราะเยาะมัน ดูสิ ดูสิ เจ้าต้นนั้นช่างน่าเกลียดจังเลย ไม่มีดอกเลยสักนิด แถมยังแหลมเหมือนจะทำร้ายใครอีก แต่ต้นกระบองเพชรก็ไม่ตอบโต้ มันเพียงยืนนิ่งเงียบอยู่ในมุมของตน ทุกวันเจ้าของบ้านจะรดน้ำต้นไม้ ดูแลพวกมันอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าของบ้านก็ไม่มาอีกเลย แดดร้อนแผดเผา ไม่มีหยดน้ำหล่นลงดิน วันแล้ววันเล่า ทุกต้นเริ่มเหี่ยวเฉา กลีบดอกโรยลา ใบเริ่มเหลืองกรอบ เมื่อไม่มีน้ำ ความงามของดอกไม้ก็ค่อยๆหายไป ดอกกุหลาบลู่ลงต่ำ ลิลลี่ใบเหลือง เดซี่เหี่ยวเฉา และลาเวนเดอร์ก็เริ่มไร้กลิ่น ไม่เพียงเท่านั้น หนอนและแมลงก็มากินใบและดอกอ่อนแอเหล่านั้น สวนที่เคยสดใสกลับกลายเป็นเงียบเหงา ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา ดินที่แตกระแหง ต้นกระบองเพชรยังคงเขียวสด เปล่งประกายเล็กน้อยในแสงแดด หนามของมันป้องกันไม่ให้แมลงมากัดกิน แม้ไม่มีน้ำมานาน แต่มันยังคงยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง วันหนึ่ง ฝนตกลงมาในที่สุด ดอกไม้ทั้งหลายเริ่มฟื้นตัว เริ่มหันมามองกระบองเพชรด้วยสายตาใหม่ ขอโทษนะ ที่เราเคยดูถูกเธอ ตอนที่พวกเราลำบาก เธอกลับยังดูแข็งแรงและไม่ยอมแพ้เลย ต้นกระบองเพชรยิ้มเงียบๆ แล้วพูดว่า ความงามไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่มันอยู่ที่หัวใจที่อดทนและกล้าหาญในวันที่ยากลำบากต่างหาก